วันนี้ต้องขออนุโมทนากับคณะทำงานทุกท่านลูกหลานทุกคน และหมู่ญาติทั้งหลาย ที่ แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา ความงดงามอย่างนี้มันต้องสร้างขึ้นบ่อยๆสร้างขึ้นเป็นนิจ สร้างขึ้นเป็นอาจินสร้างขึ้นตลอดเวลา เพื่อ ให้เป็นริ้วรอยของ จิตวิญญาณของมนุษยชาติที่จะได้รังสรรค์ สืบทอดส่งมอบมรดกทางวิถีทางแห่งจิตและธรรมต่อไปยังอนุชนคนชั้นหลังๆอีกทั้งมันก็เป็นการ ปลดเปลื้องพันธนาการเป็นการใช้หนี้เก่าของตัวเอง เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการใช้หนี้เก่า คนเป็นหนี้เนี่ยเป็นทุกข์ในโลกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีทำให้พ้นหนี้ ปลดเปลื้องไปเรื่อยๆใช้หนี้ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม ใช้หนี้ด้วย ก้อนข้าวหยดน้ำใช้หนี้ด้วยกุศลบุญคุณงามความดี ด้วยวิถีทางแห่งทาน ก็ถือว่าเราทำได้ก็ต้องรีบทำอันนี้มาจากไหนอ่ะ อ๋อหมอนวด สาธุเอาหนังสือกับไอ้นั่น หนังสือกับกิฟต์เซ็ต มีคนไปนวดไหมวะ เหรอโอ้ คนมาวัดนี้มันขี้เมื่อย มาจากไหนอ่ะ อ๋อชมรมแพทย์แผนไทย หมดยังหมดใครยังไม่ได้ ขอบคุณบรรดา ลูกหลานทุกคนที่มาช่วยให้งานแห่งความงามของมนุษย์ได้รุ่งเรืองเจริญสำเร็จลุล่วงไปอย่างไร้อุปสรรค และก็สมบูรณ์แบบในวิถีทางแห่ง พุทธวิถีทางแห่งศรัทธาวิถีทางแห่งธรรม อย่างตรงไปตรงมาถูกต้องชัดเจนตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงสอนว่านิมิตตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตา แปลเป็นใจความว่าเครื่องหมายของคนดีก็คือกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณ หลายคนมาไม่ได้เอาแม่มาหรือแม่ก็ล้มหายตายจากไปแล้วไม่ได้มีแม่มาด้วยก็มาทำคุณงามความดี มาอุทิศเป็นพลีให้กับดวงวิญญาณของแม่ผู้วายชนหรือผู้มีคุณแม้ที่สุดก็ถวายเป็นพระราชกุศลต่อแม่ของแผ่นดินและของชาติ ซึ่งพระองค์ก็ถือว่าเป็นแม่ของแผ่นดินทรงทำคุณูปการมหาศาลต่อแผ่นดินสยามและปวงชนชาวไทย จนได้รับยกย่องจากชาวโลกว่าเป็น พระแม่แห่งชาติเป็นบุคคลผู้ให้ประโยชน์ มีจิตสาธารณะอันประเสริฐ ทั้งป่าไม้ทั้งต้นน้ำลำธารทั้งศูนย์ศิลปาชีพศิลปะหัตถกรรม สิ่งที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมผ้าทอทั้งหลาย ก็ได้แม่ของแผ่นดินที่ช่วยอนุรักษ์รักษาและส่งมอบให้เราถ้าพระองค์ไม่กระทำวันนี้เราก็ไม่รู้จักผ้าลายไทยหน้าตาเป็นไง ไม่รู้ว่าศิลปะหัตถกรรมของคนไทยมีอะไรบ้างแล้วก็ไม่รู้ว่าคุณของป่าไม้ มีประโยชน์อะไรต่อประชาชนและคนในแผ่นดิน พระองค์ก็ถือว่าเป็นต้นแบบเป็นเยี่ยงอย่างทุกคนก็มาแสดงความจงรักภักดี ถวายพระราชกุศลเฉลิมฉลองพระเกียรติยศ ทำให้ พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมไม้ร่วมมือทำบุญร่วมกันเรียกว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันบำเพ็ญธรรมร่วมกัน ก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนผู้คนและสังคมและประเทศชาติ สิ่งอย่างนี้เนี่ยมันควรจะต้องทำให้บ่อยๆทำให้เรื่อยๆทำอยู่ตลอดเวลาเพราะมันเป็นต้นแบบเป็นเยี่ยงอย่าง เพราะเดี๋ยวนี้เราก็ต้องยอมรับว่าสังคมเรามันแคบลงที่แคบลงเพราะใจมันแคบ ไม่ใช่สังคมคือสิ่งแวดล้อมมันแคบไม่ใช่มันใจแคบมันก็เลยทำให้แต่ละคนเอาตัวรอดมันก็เลยทำให้สังคมแคบ คนอื่นไม่รอดไม่ใส่ใจ เพราะวิธีคิดแบบนี้แหละมันจึงทำให้สังคมทุรนทุรายเดือดร้อนธรรมชาติทรุดโทรมเสียหาย แต่เราก็ต้องคิดแบบที่ในหลวงพระราชินีท่านคิดคือคิดที่จะให้ คิดที่เสียสละที่จริงในหลวงพระราชินีท่านคิดก็ไม่ได้ผิดทำนองครองธรรม ท่านคิดตามวิถีพุทธนะพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้เป็นต้น งั้นวิธีคิดของท่านก็เป็นวิธีคิดที่ เป็นไปตามวิถีพุทธพวกเราก็ต้องถามว่าเราทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านได้หรือยัง ถ้ายังไม่ได้ก็รีบทำแล้วก็ทำให้เป็นตัวแบบของพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ลูกหลานก็จะได้เห็นแล้วทำตามได้ ขอบคุณคณะทำงานขอบคุณแม่ครัว ลูกหลานที่มาช่วยเลี้ยงอาหารขอบคุณชาวมูลนิธิธรรมอิสระและพระสงฆ์ ขอบคุณคุณแม่ทั้งหลายผู้ใจอารีที่เลี้ยงดูลูกมาจนเติบใหญ่และให้เลือดเนื้อชีวิตจิตวิญญาณและสันดานอันงดงามบริสุทธิ์ ที่มีมาแล้วในอดีตและปัจจุบันและจะมีต่อไปในอนาคต ขอมอบ บุญกุศลคุณงามความดีที่บรรดาลูกทั้งหลาย ส่งมอบให้กับคุณแม่ทั้งหลายอุทิศให้กับแม่ทั้งหลาย กรวดน้ำแบ่งบุญให้กับคุณแม่ทั้งหลายผู้มีมาแล้วในอดีตและมีอยู่ปัจจุบันและจะมีต่อไปในอนาคตว่าให้ท่านจงประสบความผาสุกวัฒนาสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว คิดหวังสิ่งใดขอให้ถูกต้องชอบธรรมตามธรรมตามวินัยและเจริญในความคิดนั้นๆจนเป็นผลสำเร็จจนเป็นผลสำเร็จทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ แล้วก็ขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่ช่วยทำให้ ธุรกรรมของอาวาสนี้รุ่งเรืองสำเร็จไปได้ด้วยดีบางครั้งก็มีอุปสรรคบ้างเพราะพักหลังนี่มันจะมีคนจ้อง เมื่อคราวที่แล้วก็มีคนมาคอยลักงัดรถ ลักงัดรถ งัดรถคนที่มาทำบุญจนคนเขาขยาดเขาเข็ด จะได้ไม่ต้องมาคือคนมันก็หาวิธีทำลายไปเลยไม่ต้องให้ทหารให้ตำรวจนอกเครื่องแบบคอยตรวจตา คอยเช็คเราคราวที่แล้วรถตำรวจเองมันยังโดนงัดเลยสมน้ำหน้าไอ้โง่ <laughs> ช่วยไม่ได้ เนี่ยคือเรื่องที่มันไม่ค่อยดีก็บอกแล้วว่าเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะทำลายไม่ ทำลายให้ย่อยยับไปไม่ให้คนเข้ามาวัดไม่มีการซ่องสุมมั่วสุมอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาหาเหตุปัจจัยทำลายไป รถไอ้หมูมันยังโดนงัดเลยดีว่างัดไม่ได้ของขลังมันแรงอะไร ขนาดจอดไว้หน้ามูลนิธิยังโดนงัดเลย งั้นก็ต้องระวังระวังก็มันเป็นอาชีพเนี่ยบอกแล้วว่า ลูกรักถ้าพ่อจะเลือกอยู่ระหว่างมิตรกับศัตรูพ่อจะอยู่กับศัตรูมากกว่าอยู่กับมิตรเพราะมิตรเนี่ยมันทำให้ลืมให้หลงให้งมงายให้ประมาทมัวเมาเผลอไผลและก็ขาดสติ แต่ถ้าอยู่กับศัตรูเนี่ยมันจะทำให้เราระมัดระวังรอบคอบละเอียดถี่ถ้วนใคร่ครวญชัดเจน แล้วก็จะพลาดน้อยแม้จะไม่จะพลาดก็พลาดน้อยไม่ใช่พลาดจนเพลี่ยงพล้ำจนเสียหาย การฝึกตนให้เป็นคนอยู่กับศัตรูอยู่เนืองๆมันก็ทำให้เราระมัดระวังตัวเองแต่พูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่เดี๋ยวกลับไปบ้านตีหัว ด่าคนข้างบ้านหาเรื่องถามว่าทำไมพระสอนมาให้กูหาศัตรูอยู่ <laughs> อย่างนั้นก็ไม่ใช่ คำว่าอยู่กับศัตรูคือต้องระมัดระวังให้มีสติอยู่เนืองๆคนมีสติเนี่ยมันทำพูดคิดไม่ผิดพลาด ไม่ร้อนรนไม่ทุรนทุรายไม่เสียหายไม่เศร้าหมอง เมื่อครู่นี้ต้นเหตุอย่างตัวอย่างความเสียสติขาดสติว่าเลื่อยเปื่อยเลอะเทอะไปไม่รู้เรื่องอะไร ทำให้เห็นว่าสติที่ฝึกไปสอนไปยังไม่สามารถประคับประคองจิตใจได้ ยังทำตัวเองให้อยู่ในอำนาจวัดทำนองครองธรรมไม่ได้ก็เผลอไผลพลั้งไป เมื่อวานซืนนี้หลวงปู่ขับรถไป นาไปตรวจนาก็ไปดูนา ไอ้วาลินกับไอ้เจิดเขาก็นั่งอยู่ข้างหลัง ทีนี้ไอ้รถคันเนี่ยไอ้ อะไรวะ ไอ้จีโรดมันซื้อให้ตั้ง10 กว่าปีมาแล้วมันก็จะเจ๊งแล้วล่ะมันก็กดถอยหลังแล้วก็กดถอยหลังแล้วก็ เข้าเกียร์ถอยหลังแล้วก็คงจะไปแล้วก็เหยียบถอยหลัง มันไม่ถอยทีมันดันเดินหน้า อ้าวมันเดินหน้าแล้วกูจะทำไงอ่ะเดินหน้ารถมันทางมันลาดมันส่ง มันก็วิ่งวิ่งไปข้างหน้ากูก็เอาละกูจะลงน้ำแล้วนะหาวิธี มันตกน้ำเลยอ่ะตกน้ำกูก็จับพวงมาลัยไว้ ส่วนไอ้ข้างหลังก็เสียงดังคลุกคลักคลุกคลักตุบตับ กูไม่เป็นไรหรอกกูเปียกขาเฉยๆเท่านั้นแหละไอ้ข้างหลังก็เสียงโอ้ยโอ้ย มันเห็นชัดๆมันไม่มีอะไรแค่พยุงตัวถ้าเป็นคนขาดสติเสียเอากระโดดที่รถลงน้ำหนีซวย อาจจะเจ็บ มันก็ลงก็ลงอย่างดีมันก็ลงไม่ได้มิดอะไร ว่ามึงจะจมกูก็ขึ้นก่อนแล้วอะไรเงี้ย คือสตินี่ถ้ามันเกิดกับเราเนี่ยอยู่เนืองๆมันจะระมัดระวังได้ แล้วก็พอกูขึ้นมาได้ขามันเปียกกูก็บอกไอ้วาลินแกไอ้เจิดเฮ้ย เดินให้เนียนๆเข้าไปนะ อย่าทำกระโตกกระตากวันนี้จะเสียฟอร์มเลย ทำนิ่งๆเนียนๆเข้าไปอย่าโวยวายทำเดินไปเฉยๆฝนมันก็ตกด้วย อย่าทำเป็นเดินขาเปียวขาเบี้ยวขาบิด ทำเนียนๆเข้าไป ไอ้พวกพระเขาก็มาโวยวายหาว่าไอ้คนนี้ขับรถตกน้ำได้นะกูขับเอง กูขับเอง แล้วมันอุบัติเหตุไอ้อย่างนั้นมันอุบัติเหตุแต่ก็ระวังไม่ให้มันเสียหาย คือตัวเราก็ต้องไม่เป็นอันตราย อุบัติเหตุมันไม่ใช่เกิดเพราะว่าความเจตนาจงใจแต่มันนี่เกิดเพราะว่า อะไรเกิดเพราะขัดข้องทางเทคนิค อย่างนี้ก็เรียกว่าอุบัติเหตุขัดข้องทางเทคนิค แล้วเปียมันค้างเนี่ยถึงวันนี้มันยังจอดอยู่บางทีมันวิ่งไปได้ มันวิ่งได้ถอยหลังได้อะไรมันก็ไม่รู้ มัน10 กว่าปีแล้ว ก็ เล่าให้ลูกหลานฟังว่าคนมีสติเนี่ยมันจะระมัดระวังตัวมันจะครองตัวรักษาตัวแล้วไม่เพลี่ยงพล้ำไม่ประมาทไม่เผลอไผล มีสติแล้วมันก็จะมีสเพธัมมาอนัตตาติสเพธัมมาอนิจจาติสเพธัมมา ทุกขา สังขารทั้งหลายทั้งปวงคือธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ไม่มีตัวตนแล้วก็เป็นทุกข์แต่ถ้าไม่มีสติมันจะไม่รู้จักว่าสเพธัมมาอนัตตาสเพธัมมาอนิจจาสเพธัมมาทุกขา เพราะมันไม่มีสติไงไม่มีสติก็มองไม่เห็นว่ากระดูกนั่งอยู่กระดูกยืนอยู่กระดูกเดินอยู่กระดูกนอนอยู่ มีแต่กูนั่งอยู่กูยืนอยู่กูนอนอยู่กูเดินอยู่แล้วกูก็รับทุกข์ไปตามเหตุตามปัจจัย งั้นเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นทุกข์อยู่ไม่อยู่ร่ำไปไม่จบสิ้นเหมือนก็มีคนเข้ามาบอก ให้หลวงปู่ไปทำอะไรสักอย่างนะมีคนก็ไปแอบเปิดอะไรนะอินเทอร์เน็ตใช้ชื่อว่าพุทธอิสระ เปิดอินเทอร์เน็ตอะไรไม่รู้มันบอกกูยังเปิดไม่เป็นอินเทอร์เน็ตเขาเปิดยังไงปุ่มไหนกูไม่รู้ว่ากูเสียบปลั๊กกับถอดปลั๊กกับกูทำได้ เล่นไม่เป็นละไอ้แชทไอ้เชิดไอ้ลงไอ้ไลน์อะไรนั่นไม่รู้เรื่องอ่ะ เห็นไอ้วาลินมันเล่นเนี่ยมันยังหันมาถามไอ้ตัวนี้เขาเขียนว่าไงวะ มันโง่ขนาดนี้มันยังจะไปบังอาจเขียนลงเขียนไลน์ให้ชาวบ้านเขาอ่าน มันอ่านเองมันยังอ่านไม่ออกเลย มันจำโค้ดได้มันบอก มันก็ธรรมชาติ แต่หลวงปู่ไม่เอาไม่ชอบ งั้นให้เขาพูดมาก็ให้ไปจัดการกันคนนี้บอกเอ้ยช่างมันเถอะมันว่างมันอยากทำมันอยากด่ามันอยากจะ หานรกใส่กระบาลมันก็เรื่องของมันทำไปเดี๋ยวมันก็มันเหนื่อยมันก็พักเราว่าอย่าสนใจมันก็แล้วกันก็จบ คนเขาด่ากระดูกกระดูกจะรู้สึกอะไร ไม่มีอะไรจะต้องให้กระดูกต้องมานั่งร้องไห้ทุรนทุรายเสียใจ คิดให้มันเป็นอย่างนี้นะเป็นวิหารธรรมของการดำรงชีวิตในช่วงฤดูพรรษากาล อย่าไปผูกชีวิตไว้บนฟองน้ำลายที่กระดกบนปลายลิ้นชาวบ้านแล้วทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ แล้วมันจะทำให้เราอยู่ไม่ได้ทุรนทุราย แล้วก็เศร้าหมองขุ่นมัวเปล่าๆเอาละท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ลูกหลานทุกคน จงรุ่งเรืองเจริญสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาให้ร่ำรวยสำเร็จประโยชน์ แล้วก็เอาตัวรอดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้มีชัยชนะอำนาจพลังตบะและความสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ บุญทั้งหลายที่หลวงปู่ได้กระทำมาจงลูกหลานทั้งหลายจงมีส่วนในบุญนั้นและบุญนั้นจงสำเร็จประโยชน์ให้หลวงปู่ได้เข้าถึงพระโพธิญาณในอนาคตการด้วยเทอญ ตั้งใจรับพร ภวะตุสัพพะมังคลัง ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสทีพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ จำเริญโลกให้รุ่งเรืองร่ำรวยเดินทางโดยปลอดภัยทุกท่านทุกคน อ้าวเขามีหนังสือเล่มใหม่มาก็เดี๋ยวก็แจกกันลูก ใครยังไม่ได้ยกมือที่หนังสือเล่มใหม่นะ อ้าว เดี๋ยวเอาหนังสือไปแจกกันเลย กราบลาพระอรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
กราบ
อาทิตย์หน้ามีแสดงธรรมเปล่า ไม่มีใช่ไหมเสาร์หน้ามันมีไปแสดงธรรมที่ไหนอ่ะ
บางลำพูเจ้าค่ะ
ที่บางลำพูใกล้ๆวัดชนะสงครามชมรมอะไรสุรัตน์ธรรมอะไรนะ แต่ว่าที่โรงพยาบาลทหารเรือเขายังไม่เสร็จนะยังไม่ได้ไปทำ แต่วันพุธนี้เดี๋ยวบ่ายโมงก็ไปออกอากาศที่ ATV ก็ ใครที่ จะไปปลูกป่าก็อย่าไปเลยหรอกเพราะว่ามันเดินทางไกลลำบากแล้วทำให้เป็นห่วงเปล่าๆกูไม่เป็นอันต้องไปทำงานต้องมากังวล รถราม้าช้างและทางมันก็ไม่สะดวกนะเดี๋ยวไปมี ปัญหาอุปสรรคก็ทำให้กูต้องมานั่งกังวลใจ เอาเป็นว่าถ้าตายกูตายเองอ่ะมึงไม่ต้องไปตายพร้อมกูอ่ะ ถ้าขึ้นสวรรค์กูขึ้นเองอ่ะเดี๋ยวถ้ากูไม่ลืมแล้วกูจะมากวักมือเรียกไป ให้ช่วยกันคนละบาทสองบาทสลึงสองสลึงช่วยกันใช้หอมจังกันดื่มน้ำก็ใช้ได้แล้วแล้วตังเหล่านั้นก็มาใช้ประโยชน์แก่พระศาสนา แก่สังคมแก่ประเทศชาตินี่ก็เตรียมจ้องว่าน้ำมันจะท่วมตรงไหนนานไหมจะ ไปแจกข้าวสารอาหารแห้งไปทำกับข้าวเลี้ยงเขา แต่ว่าน้ำที่มันท่วมอยู่ทุกวันนี้มันก็ท่วมแวบมันก็หาย มันไม่นานมากเกินไปไม่ได้ท่วมขังแบบคราวที่แล้ว เฝ้าดูแต่ก็อย่าประมาท เพราะเห็นว่าทางเหนือเนี่ยมันน้ำลูกใหญ่มันเยอะแต่ว่าดีหน่อยที่เขื่อนมันพร่องน้ำไปเยอะ เขื่อนตอนช่วงปีรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ พม่าเขาไฟเขาน้อยไงพอไฟเขาน้อยเขาก็จะ หยุดการขายแก๊สเอาแก๊สของเขาไปปั่นไฟให้ประเทศเขาเพราะประเทศเขาเปิดจะทำอุตสาหกรรมแต่ไฟชาวบ้านยังไม่มีใช้ พม่าต่อไปก็จะไม่ขายแก๊สให้ไทย ไทยก็ต้องหาวิธีสร้างพลังงานเองด้วยการเอาเขื่อนน้ำมาเปิด ก็ ค่อนข้างจะลำบากแต่ไม่กลัวเรากูมองการไกลข้ามชาติเอาไว้แล้วกูเตรียมติดโซล่าฟาร์ม โซล่าเซลล์ไว้แล้วกู แต่ยังไม่จ่ายตังค์มาเลยเนี่ย10 กว่าล้านเดี๋ยวค่อยๆผ่อนไปทีละน้อย อ้าวให้เดินทางปลอดภัยทุกคนลูกโชคดี
หลวงปู่เจ้าคะ